สาวปากกยอจะเก่งงี้หนูนาต้าเลยไม่ยอมกลับกรุงเทพอ๋อมีน้ำตกด้วยปาน้ำตกพะคะโล
นี่เขาถามว่าทำไมพี่ถึงน่ารัก
ตอน น่าน
กิน
ใครถามคนคนคนดูหรือใครอ่ะมาเดี๋ยวเก็บภาพ <laughs> ช่วยสาวเก็บจักรจันทร์ครับสาวสาวพะคะโลที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาจะทำเมนูอะไรครับน้องอิง
วันนี้เราก็จะทำอ่าน้ำพริกจักจั่นใช่ไหมคะแล้วก็
อ๋อ
ส้มตำไม่ได้
ฟิงพี่ก็สอนทำอะไรไหนบอกหน่อยดิ
เอา ปีก
อ๋อจาก
จัน
จักรจันทร์นะเดี๋ยวพี่
ถ้าพี่ได้ชิมแล้วคือติดใจอยากกลับมาพะคะโลอีกรอบหนึ่งนะคะใช่
จะติดใจ น่านอ้าเขาหลับตา <laughs> เดี๋ยวเทผิดไม่ได้ มันนี่แบบแปลกๆนะทุกคน สวัสดีครับน้องฟิงค์
สวัสดีค่ะ
น่าตกใจได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ สวัสดีครับ มีสาวสวยทักทายแล้วด้วย อยากรู้ไหมว่านาต้าพามาที่นี่ทำไมเดี๋ยวถามสาวกันเขามารออะไรไหม ถามหน่อยมาทำอะไรครับเนี่ย อ๋อเหรอมาเที่ยวนะนึกว่ามาจับจักจั่นเห็นคนเอาไม้ปักเต็มเลย เหรอ นี่ลองพิงไปดูไปดู อันนี้บ้านอยู่พักกะโลปะ
ไม่ค่ะอยู่ในซอยค่ะ
อ่าอยู่ในซอยเอามาเที่ยวเฉยๆเที่ยวเขื่อนเนาะ ตรงนี้เป็นเขื่อนที่พักกะโลหนูเป็นแหล่งน้ำของคนแม่ฮ่องสอนแต่ว่าตอนนี้คือ มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่เดี๋ยวขอไปดูเขาจับจักจั่นอยู่นะ นี่ครับเขากำลังจับจักจั่นกันเต็มเลยเมื่อกี้ขับรถมาจักจั่นวิ่งชน กระจกหน้าเต็มเลยครับเนี่ย เห็นไหมตอนนี้คือเขากำลังมาจับลูกเห็นไหม
ไหน
เนี่ยเนี่ยจักจั่นเห็นเปล่า เนี่ยมันมันจะมาเกาะมันจะมาเกาะที่ไม้ป่ะแต่ว่าเขาจะเอาแป้งเปียกทาที่ไม้ก็เต็มเลยเนี่ย
อ๋อ
เอาไปขายแต่ได้โลละประมาณห้าหกสิบดู คุณลุงกำลังเอา เอากาวทาไหม ทาไม้เต็มเลย อันนี้ยังน้อยนะตรงนู้นในในพักโลก็เยอะอยู่ แต่ตรงนี้คือเป็นที่สาธารณะเขาเขาก็อันนี้ได้ดูดูนะเดี๋ยวจะบินมานู่น คนนู้นก็คือนู่นนี่นะอะไรป่ะเอาไม้ปักตรงนั้นเต็มเลยหนูลองไปจับดิตวง ไป
ไหนนาตาจับให้ดูดิ
ตรงนี้คือเขามาตกปลาเอ้า มันคืออาหารอร่อยอร่อยลูกมันเป็นวิธีของคนที่นี่ไง
ระวังนะ
ดูก่อนขอดูตัวนะครับ เอาดูตัวหนึ่ง <laughs> จับอะไรเนี่ย อะไร อร่อยมาก เอาไปทอดกรอบอร่อยมากไม่เคย มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่หนูดูบินเนี่ยมันบินเต็มเลย คือถ้าตัวเล็กเนี่ยเออมันจะอร่อยมากถ้าตัวใหญ่มันก็จะอีกแบบหนึ่งเอาไปทำลาบื
อ ม
ส่วนใหญ่เขาเอาไปทอดกรอบแล้วก็กินกับยำใบมะขามอ่อน เนี่ยหนูดูดิ
เพิ่งรู้ว่าเขากินกันได้
กินสิเนี่ยเขาไปกลับใส่ถุงยังไงหนูไปดูดิ นี่ยังน้อยปกติมันลงมาทีปุ๊บ ไม้ทั้งไม้จะเต็มมีแต่จักจั่นหมดเลย
อืม
นี่คือยังน้อยเดี๋ยวหนูรอสักพักหนึ่งแดดจะออกแล้วเดี๋ยวมาปุ๊บเลย นะอ่ะดูนี่เจ้าจับดู มันคืออาหารมันไม่กัด น่ะเด็กกรุงเทพ
โอ้
โอ้คืออะไรมันไม่กัดมันแค่จับเฉยๆเด็กกรุงเทพ ไม่เคยเห็น
มีเสียงด้วย
เออนั่นแต่นาต้าให้สาวพะคะโลพาไปจับใจเย็น รอก่อน น้องฟิงนี่เสียงรถมอเตอร์ไซค์ไหมโอ้ยมีคนมาโอ้ยเจ๊แซ่บ ตะบื้อ มาทำไมเนี่ยช้าจัง
ฮะ
มาทำไมจ๊ะ
อากาศสดชื่นมากเลยวันนี้
แล้วเออเมื่อคืนนอนดึกไหมเนี่ย
ถึงมาก
ไปทำอะไรมากินเหล้า อืม
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิไม่ดีเลย
นั่น ไหนบอกว่าเลิกแดกแล้วไง
เอาเพื่อนชวน
<laughs> น้องพิงค์มาดีพี่ก็ยัง
สวัสดีค่ะ
เออเจ๊แซบเจ๊แซบดูจากการนี้
ไม่ซุงอาจจะ
ไม่สู้ไม่ใช่
พี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่สู้อะไรก็ต้องพูดว่าอะไรเอามาชเพอร์ใช่ไหมสวัสดีเออ
เอาเหรอ
เออไม่ใช่ชุพา
เอามา อาจจะชเปอร์เอามาชเปอร์
ชุพานี่ของแอร์โพแล้ว
เอามาชเปอร์
เออเออจะพาไปไหนนะติดต่อนางเอกอะไรพี่
ไปหาจักแจะ
จักแจจักจันคำภาษาปากกยอเรียกว่าอะไรสอนน้องฟิงค์หน่อย เจ เจ
เจ
เจแมงเจแมงเจ
เจ
ไปเดี๋ยวตามพี่ตามไป ไปไปบัคคาโลเลยใช่ไหม ตรงนี้มันก็มีนะแต่ว่ามันไม่เยอะไง พี่มารอน้องมดอยู่ เออขอไม้ปักเต็มเลยมันก็มีอยู่แหละแต่มันไม่เยอะไปเดี๋ยวตามไปไป เดี๋ยวเราตามน้องมดไปนะครับทุกคนว่าน้องมดเนี่ยเออจะพาจับจักจั่นมันเขาบอกติดต่อสาวให้ผมก็บอกไม่ต้องก็ได้แค่มดคนเดียวก็เอาอยู่ สงสัยสาวๆก็เมาพร้อมกันแหละดูจากอาการแล้วไม่รู้ว่าคนนี้หรือคนไหนก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปเจอน้องมดกันต่อนะครับทุกคน ป๊าดพี่มดติดต่อสาวสวยไหมเว้ย
อืมน่ารักนางเอก
น่าจะใช่แหละ สาวปากกายอ
น่ารักนะเนี่ย
น่ารักนะมีน่ารักน้องฟิงค์เหรอ เดี๋ยวพี่ทักทายเขาก่อนเพื่อเขาเขินลูก ไปเดี๋ยวคนที่เขิน เอารถจอดไหนครับข้างล่างได้ปะ
พี่น่าจะจอดไหนอ่ะ
มันไม่มีอ่ะ
ข้างบนได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วอันนี้บ้านใครอ่ะ อันนี้หมดเลยจอดที่ไหนใช่ไหม ถ้าจอด
ไปจอดตรงข้างหน้ากันได้มั้ง ลูกดูเขากำลังทำอะไรริมน้ำเห็นปะ กำลังเย็บผ้ามั้งน่ะเห็นปะ เดี๋ยวให้พี่มดเดี๋ยวให้พี่มดพาไป นะครับเมื่อกี้เจอสาวสวยแล้วใจหวั่นไหว ไม่ถึงคนดูนะหน้าตาปกติพาต้าเจอบ่อย
อ๋อ
อ่า นี่วัด จอดนู้นนะมดจอดนู้นแหละ เดี๋ยวทักทายน้องก่อนพอดีพี่เคยเจอเขาแล้วเขาถ่ายได้นะ ได้นั่น อ่าเดี๋ยวทักทายน้องก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องฟิงค์สวัสดีเขายังพี่พี่เคยเจอเขาแล้วครั้งหนึ่ง
จ้ะ
เออนะเดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์เขาก่อนคนดูไม่รู้คนดูไม่รู้อ่ะลุกมา เอออ่ะ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออิงค่ะ
น้องอิงแต่คนละอิงกัน
ค่ะคนละ
คนละอิงมีมีสองอิงมีอิงอีกคนหนึ่งนะครับน้องอิงที่เป็นน้องน้องมดอันนี้คือน้องอิงที่อยู่พักกะโหลเนาะ
คนละอี อ๋อ ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องนมดไหนอ๋อ
ไออิงนั่นไงไอแสงอิงอ่ะ
อันนี้ก็น้อง
เอาเหรอนั่นเจมดเขาแก่แล้ว อันนี้จะพาพี่ไปดูจักรจันทร์หรือว่าอะไรยังไงครับ
อ่าใช่ค่ะ
ไปจับ
เพราะว่าเห็นพี่มดว่าอยากจับจักจั่นแล้ววันนี้ก็คือหลังบ้านยายหนูเลย
อืม
อยากกินด้วยแหละ
อ่า ไม่ทำให้ทำกับข้าวทำเมนูอาหารได้ไหม
ได้เลยค่ะ ห้องครัวเนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้เลย
อันนี้น้องฟิงดู
แกง
อืม
ห้องครัว
ข้าวเบอร์
ได้
หมอจะเพิ่มจะหมอ
ทำได้หมดเลย
นาน
เนินมาเซียนุนตะโมมา
สาวปากกยอจะเก่งงี้หนูนาต้าเลยไม่ยอมกลับกรุงเทพ
ลึกนั่นแหละ
<laughs> ไปเดี๋ยวให้น้องอิงพาไปปะ
ไปดูเลยไหมคะได้ค่ะ
ได้ครับได้ได้
ตรงนี้เป็นอ่ามีชื่อด้วยนะคะ ชื่อหลังบ้านยาย
ชื่อชื่อหลังบ้านยายเนาะอ๋อ
ใช่ค่ะ
น้องฟิงดูสวยไหมโอ้มีปลาฟิง
ตรงนี้ก็คือเขาอนุรักษ์ค่ะ
อนุรักษ์เนาะ
ใช่ค่ะปลาเป็นแบบนี้เลย
พอ สวยมากเลย
นั่งตั้งแคมป์อะไรได้
อ๋อได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่จะมาอะไรครั้งนะขาดแต่คนนำทางมามดไม่ยอมให้พี่มา
ตรงนี้คือ รู้จักหมดเลยค่ะ
อ๋อรู้จักกันหมดเป็นญาติๆกันเนาะ ไปลูกปลาตามพี่กันไป น้องอิงอ่อนกว่าน้องมดกี่ปีอ่ะ
โอ้โห พี่มดพี่มดอายุเท่าไหร่นะคะ มันสามสิบ หนูยี่สิบหกค่ะ
อ่า นาน
อ่า
ดูเป็นสาวมาก
บอกว่าแก่แล้วแก่แล้ว
นาน อันนี้คุณยายเนาะ
ยายหนูเองค่ะ
ครับ
ของพ่อกระจัน
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้ครับ คุณยายสวัสดีครับ
พี่เพียเขา
เอาโมชูเปอร์นี่อ๋อยาเขากลัวเด็กกรุงเทพเขาไอ้นี่เขากลัวอยู่ เด็กกรุงเทพเขากลัว
ต้องใส่ในถุง
น้องฟิงต้องใส่ในถุงนู้น
ในขวดแก้วด้วย
นู่นใส่ในถุงนู้นใส่เนี่ยดูคุณยายนู่น
นี่พี่ก็ไปล็อก
อ๋อนี่ก็เดินเก็บนี่เนี่ยอ๋อ
เนี่ย เก็บเรื่อย
อ่า ลาสาผมจะเก็บได้วะเนี่ย
ๆแยกเดี๋ยวละ
เนี่ยเก็บละ
มากินแท้
บรรยากาศดีมากเลย
น้องอีกกินไม่ได้หรอ
กินแล้วมันคันคอ
คันคอนะเออทำให้พี่กินก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อ กินได้ไม่ได้เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่นะ อ๋อมีน้ำตกด้วยปลาน้ำตกพะคะโล
หน้าเหมือนแม่น้องอานมากเลยอะเอ้น้องอิงว่ะ
แม่น้องอีก
เอาไปนั่งเอง
หน้าแม่เหมือนกันค่ะฝาแฝด
เหรอ
อ๋อนี่เยอะเลย
โอ้นี่ตามต้นไม้ก็เขาก็ทาแล้วนี่น้องฟิงดู แป๊บเดียวมดมาไหนื
อ ม
น่าสุดยอดมากเลย
โอ้
น้องอิงจับได้ไหมเนี่ย
จับได้ค่ะ
ให้น้องอิงจับให้พี่ดูหน่อย กินไม่ได้จับได้ก็ยังดี
เดี๋ยว เดี๋ยวจะแย่งยาย
จะแย่งยายจับ
มันยังไม่มีหรอคะ
เออยังน้อยอยู่ปกติมันเยอะช่วงไหนอิง
ปกติช่วงกลางวันค่ะ ตอนเช้าๆนี่คือจะมาทาช่วงเช้าไว้ก่อนไงสักสิบโมงสายๆก็คือจะเริ่มมีแล้วค่ะ
อ๋อนะ อืมครับมานะ สาวที่เขาให้ข้อมูลมาก็ตามนั้นเลยทุกคน อันนี้คือบ้านใครบ้านมันปักหรือว่ายังไงอิงหรือว่ายังไง
คือก็ปักไปเลยค่ะ แล้วก็เก็บเก็บแต่ว่าจะคือจะเป็นเสาใครเสามันไง
อ๋อก็คือสั่งใครมันก็คือไปใครปักก็ปักได้อยู่
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
แต่อาจจะมีแบบ แอบจิกของกันบ้าง
อ๋อมีฮะ
<laughs> ยังไงพี่แพท
สวัสดีครับอ่าน้องแพทนะ แพทก็มาด้วยแพทแพท น้องแพทสาวแมงสอดก็อยู่เป็นสาวพะคะโลอยู่นะครับอ่ามานี่ดูก่อน นี่ โอ้โหนี่เป็นไง เจ๊ก็ชอบกินของแซ่บๆอยู่
เสีย รอรอเอ็ดเดี๋ยวไป
ใครเรา
อะไรนะทำที่บ้านหนู
ได้ครับนะ
กลัว
โอ้
นะเดี๋ยว
อ๋อกลัวแล้ว
<laughs> ลาสาขอกลัว น้องฟิงจะกินได้ไหมลูก
ไม่ได้กลัว
หนูจะกินได้ไหม
ตกใจ
โอ้
หนูจะกินได้ไหมลูก
กินได้สิ
กินได้สินะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเก็บจักจั่นแล้วก็ไปทำอาหารกินกันนะครับ
ก็คงเหมือนแมลง
นางเอกนาต้าสวยไหมสัมภาษณ์หน่อย
น่ารัก
น่ารักนะ ไปถามเขาสิทำไมถึงน่ารักนู่นนู่นนู่นถามดิ
<laughs> นาต้าอยากถามเองแหละ <laughs> จริงๆแล้ว
เออถามให้คนดูหน่อย
นี่เขาถามว่าทำไมพี่ถึงน่ารัก
ตอน
อ๋อ
น่านใครถามคนคนคนดูหรือใคร
กิน กินมุซาโตะค่ะ
อิมุซาโตะรู้ป่ะ
กินหมูจะโตน้ำพริกไง
อ่ะ น่าน่าแสดงว่าน้องฟิงเริ่มเข้าใจภาษาปากกยอแล้ว
เคยกินแล้ว
เออ
เคยกินแล้วใช่ไหมคะ
พี่มดทำให้กินแต่ว่าน้ำพริกเขาทำน้ำพริกจักรจันทร์ให้กินหนูกินได้ไหม
เคยแล้วค่ะ ลองดู
จักรจันทร์น้องน้องน้องอิงโมจีทำเมนูอะไรบ้างอ่ะ
เออ ทำทั่วไปอ่ะส่วนมากถึงนี่ก็ได้หมดค่ะ
ได้หมดนะอ๋อ
ใช่แกงป่าแกงดอย
อ๋อนะ น้องฟิงกินได้นะลูกอย่ายอมแพ้นะ
จัดไป
สั่งเมนูมาได้เลยนะคะ
<laughs> จัดไป
ตัวเนี่ย
นี่
มันโตแช่เนาะ
บ้านบ้านบนดอยนะครับ
แล้วมาโตเนี่ย
สุดยอด
ว่ะ ได้ไหม
ฟิงระวังเด้อเออมามามาฟิงมา บรรยากาศดีเหมือนได้เล่นน้ำเลยอ่ะไหน อย่างปอก็มีเดี๋ยวหลานสาวพี่ก็จับอีกหรอก
อุ๊ยมีสะพานด้วย
มีดิ
ขึ้นได้บ่อะ
ขึ้นได้ลงไปเดินได้เลย
ถ้าเดินลงมา
อันนี้คือมีตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยนะ
ถ่ายรูป มุมเนี้ย
เหรอ
หนู
วิว
เออ
ใช้ตั้งแต่แบบ
สวยมาก
เหรอ
แล้วแล้ว
นอนค่ะ
ลูกสาวชอบแล้วบอกตรงนี้สวยมากลองคิดคนนะหนู
อันนี้คือปลาอะไรอ่ะปลา
อันนี้สงวนหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นปลาอะไรมันไม่ใช่ปลา
ใช่
ปลาพวงปลาพวงปลาจาด
กินไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ปลาปวดน้อยนะปลาว่า
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเวลาถ้ามันน้ำเยอะมันหนีไหมมันไปที่อื่นไหมอิง
ลงไปค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ลงไปนะ นี่ดู
ปกติจะมีเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าถ้าน้ำถ้าน้ำท่วมก็คือ
เออเดี๋ยว
หายไปหมดแล้วก็จะมาใหม่
นะครับ
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะ
ได้ได้
พี่โอ๊ตจะขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอิงก่อนนี่ดูสาวสวยดูสาวสวยก่อนดิอะไรอ่ะโอ้ยปลาเยอะพิงพิงพิง พิงปลาเยอะเว้ย
จริงๆนี่
อืมเขาจับไม่ได้นะ
จับได้
จับได้ให้อาหารได้แต่ว่าไปกินไม่ได้ลูก
เดี๋ยวหนูจะ
อ๋อ
โชว์การ
กินได้
มายากล
เลี้ยงปลา
กินได้แต่ว่าเสียหลายตังค์
แต่ว่าตรงนี้ก่อนนะคะ
นี่นี่นี่คือเขามันเป็นอาหารเวลาจักรจันทร์อะไรเขาก็มันก็กินไงลูก
อู้
โอ้
ลึกนะคะตรงนี้
ระวังเลยลูก
ให้เดี๋ยวจะเสีย
ค่อยๆเดินอ้อมหลังพี่มดไปก็ได้หนู
ฮะ
เดินอ้อมหลังพี่มดไป
ผัดน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะเสีย
แต่แล้ว
คนดูเพลินกับวิวเลย
มันลื่นมันลื่น
เลยช่วยมันแสดงกันหรอแกเดนแซ่
แปลด้วยสิ
ก็เนม
น้องมด
แค่ผัดน้ำนี่ไง
อ๋อเหรอ
เอาไปผัดกินหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกอ่ะ
ดัดเด็ดได้นะคะ
อ๋อพังนาเออนั่นใช่ใช่ใช่
เนี่ยค่ะตัวนั้น
ครับ
ไม่เห็นมาเลย
ลองกระเป๋าเปียกอะ น้องน้องเอ่อให้ให้น้องเออให้เออ ให้น้องเขาอยู่ด้วย
นั่งให้แล้วมัน
น้องน้องอิงอ่ะมาเดี๋ยวเก็บภาพ <laughs> มาอีกแล้วนี่นึกว่าหน้าที่มึง <laughs> นี่คือเจมดนี่คือเจมดทุกคนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพให้น้องๆก่อนนะครับ
คือเราโง่
เจมดว่าอะไรไง หนึ่งสองสาม โอ้โหสะพานสวยมากคลาสสิก
ฮ่า
ในกรุงเทพไม่เคยเห็น
บางครั้งก็มีต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวหล่นนะคะ
นี่นะอ๋อ อ๋อดูหมูเอาเอาดูหมูหน่อยน้องเพ่งไปดูหมูหน่อย นี่เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้จะมีบ้านใครแต่งงานครับเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย
เลี้ยงไว้กิน
นะ
มีกล้วยเกลือเนี่ย
หรอ เลี้ยงไว้กินนะนึกว่าเลี้ยงไว้มีงานงานมัดมืออะไรเงี้ย
แต่งที่ได้
บ้านเก่านะ
ไม่ได้แค่แค่
พาเดินได้อยู่ใช่ปะ
เดินได้ค่ะ
สะพาน น้องฟิงหนูเข้าทางหนูแล้ว
จะหักวันนี้แหละ
ทุกคนอ่ะไม่ทุกคนอ่ะเดินได้
เดี๋ยวหนู
เออจะเว้นพี่
แต่พี่อันเนี่ยคามไป
เดี๋ยวสาวๆพาข้ามสะพาน
แต่ว่าอันนี้คือ
ยังไงเอ่ย
เมื่อก่อนจะมีคนอ่าชอบเดินทางนี้บ่อยใช่ไหมคะมีลูกมะพร้าวตกใส่หัวอยู่นะคะ
อ๋อครับ
เอาเหรอ
อ่า
<laughs> แต่ว่าไม่มีแล้วค่ะ
ต้นมะพร้าวหายหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อ๋อเอา
เดี๋ยวหนูเดินนะ
เดี๋ยวเดินข้ามสะพานค่อยๆนะ เดี๋ยวตามไปเก็บภาพก่อนนะครับนี่มันจะเป็นสะพานไม้ที่ว่าเป็นเป็นต้นไม้แล้วเขาก็เอา
โอ้
มาพาดสองอันแล้วก็เอาเศษไม้มามาปูอีกทีหนึ่งกันกันแบบว่าเดินให้มันสะดวกง่ายหน่อยแล้วดูไอความเก่าความขลังโอ้ย
อุ้ยเบา
มีโยกเว้ยเฮ้ยมีโยกเว้ยไปก่อนไปก่อน
พี่ได้อย่าโยกเยอะนะมันจะ
ไม่โยกไม่โยกพี่พี่อยู่ข้างข้างป่าอยู่ไม่ได้โยก ว้าแล้วดูวิว ทุกคนอลังมากดู
น้องก็จะเล่นกับใครแบบนี้
ว้าติโทสวยงามตามท้องเรื่องมากเลยวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่ดีที่เราได้มา เห็นคนที่นี่ถ่ายทอดเรื่องราวให้พวกเราได้ชมเนอะ นี่ ใกล้มากเลยจักรจันทร์
ใช่ เยอะมาก
เนี่ย ลูกเห็นจักรจันทร์ไหมใกล้ๆไหม
นี่ค่ะ
เห็น
นะเห็นจักรจันทร์ชัดเจนเลย
เยอะมาก
พูดเล่นพูดเล่น
เต็มเสา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะให้น้องอิงช่วยเก็บหน่อย
ได้หนูจับเลยได้ไหมคะจับได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับ อ่า ช่วยสาวเก็บจักรจันทร์ครับสาวสาวพะกะโลที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาน่าน
แน่เดี๋ยวคนแน่
คนคน คนก่อนด่าพี่แล้ว <laughs> คนที่มาถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ด่าพี่แล้ว
เดี๋ยวคนอื่นด่าละ
แล้วตะก่อนมึงถ่ายกูนี่มึงไม่มึงมึงด่ากูมึงอะไรเปล่าเนี่ยนั่น นางเอกพะกะโลนี่โกรธแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
<laughs> พูดเล่นนะครับน้องอิง
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่นน้องอิงบอกไม่ชมหนูสวยใช่ไหมนั่นน้อง
ไม่เป็นไร มันเป็นความจริงเอาไม่ใช่ <laughs> หนูละเล่นหนูอยากอยาก
เออน่ารักอิงสวยอิงสวยอิงน่ารัก ครับ โอ้ ทุกคน่
นี
กับข้าวกับข้าว
ดูดูข้างล่างอ่ะ
เออ โอ้ โอ้ มันเกาะหมดเลยอ่ะ
เต็มเสาอ่ะต้นหนึ่ง
นะ
เกินสิบตัวค่ะ
ใช่ใช่ไอ้หมาติดมือหมดเลย นี่มันเรื่องคือเรื่องจริงนี่
มันแย่ๆเนาะ
เออนี่อะ โอเคเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะครับทุกคนไป ไป
เอาเส้นสมัยดิ
คุณยายได้จักรจันทร์มาเต็ม steam เลยครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีกับการได้ได้มาร่วมกิจกรรมของพี่น้องชนเผ่าชาวปากกยอแล้วก็มีนางเอกน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับทุกคน มาดูครัวบ้านสาวดอยนะครับผลผมจะเคยมาเมื่อครั้งก่อนแต่ว่าจะเป็นญาติของน้องอิงนะครับแต่ก่อนผมมากักก้อยนะครับนะ วันนี้คือโอ้โหดู ตายแล้ว <laughs> แป้งเปียกติดหน้าคือเผลอครับไปโดนหน้าคือเหนียวเลยเดี๋ยวคนนึกคิดว่าเป็นขี้มูกครับมันคือแป้งเปียกนะนี่คือครัวของสาวดอยครับนะคุณคุณน้า คุณยายอ่ะอันนี้บ้านคุณยายใช่ไหมน้องอิง
ก็
อ่าห้องใช่ค่ะห้องครัวเลยค่ะ
ห้องครัวนะอ๋อ
มะละกอมะเขือเทศ
นี่ครับ เก่าเดี๋ยวเขาจะจักรจันทร์มาทำอาหารนะครับ
พี่แน่
เว้ยวัด
หนูจะกินส้มตำ
เดี๋ยวหนูจะไปเด็ดมะละกอก่อน
เอาดิไปซื้อ เข้าครัวสาวปากกยอครับเราก็ต้องมาดูวิธีการทำอาหารของสาวปากกยอนะครับตอนนี้น้องเขาไปเก็บมะละกอมานะครับทุกคน
อืม ใช่ค่ะ
จะทำเมนูอะไรครับน้องอิง
วันนี้เราก็จะทำอ่าน้ำพริกจักจั่นใช่ไหมคะแล้วก็
อ๋อ
ส้มตำค่ะ
อ๋อส้มตำกินกับน้ำพริกจักรจันนะ
ใช่
จัดไป ตำส้มตำเป็นไหม
ไม่เป็นจ้ะ
ใครคะ
ไม่เป็นถ้า
ไม่ถึงไม่ใช่หนูใช่ไหมคะ
ไม่พี่ทำละอ่านจ้ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าน้องเขาตำถ้าพิงตำเป็นพี่ก็ไม่ให้ตำพี่จะให้นางเอกเขาตำลูกลูกไม่เหมาะเออนั่น
จ้ะ ถามทำไมก่อน
ถามเพื่อเพื่อคนดูไง
<laughs> มีดนี่คมมากค่ะ
นะ <laughs> คมมาก สาวบ้านนี้เขาน่ารักมากเลยนะครับนี่สอนน้องฟิงค์
ใส่นี้ก็ได้ค่ะ
อยู่ให้ได้ครับ <laughs> แล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วย
ทำให้ได้
ฟิงค์พี่ก็สอนทำอะไรไหนบอกหน่อยดิ
เอา ปีก จักจั่นเอา
อ๋อจาก จากอาจารย์นะเออ
ตั้งแต่ตั้งแต่มาแม่สอนทำทำครั้งแรกตลอดทุกอย่าง
จริงเหรอคะ
จริงอืม
<laughs>
ไปจับลูกอ้อนไว้
ไม่คือ
ที่นี่น่าอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> หัวเราะเลยมา
<laughs> อันดับแรกนะคะเราจะมาทำส้มตำนะคะ <laughs> เอาเผ็ดไหมคะไม่เผ็ด
มา น่ะแล้วแต่น้องเลยปกติน้องกินเผ็ดไหมครับ
หนูทานเผ็ดค่ะแต่ว่าเผื่อน้องฟิงค์
ครับได้จ้ะ
ด้วยค่ะ เอาออกก่อน
เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีรู้จักคิดถึงคนอื่นน้องฟิงค์น่ารักไหมแบบนี้
<laughs>
อ่าโอเคน่ารักน้องฟิงค์บอกน่ารัก นั่น
คือว่าพี่ว่าเวลาทำอะไรไม่ถูกจุด
<laughs>
พี่จะไม่ถามพี่เอาแต่ว่า
น่าน
ปากของพี่
น่าน น้องฟิงค์พี่มดว่าอะไร
ความลับอะ
ความลับอีกแล้วได้ยินแวบๆครับต้องไปกอฟังเอาเอง
ความลับ เดี๋ยววันนี้หนูจะเป็นอะไรนะคะ
ตอนนี้คือมันจะยึด
แม่ครัว
แม่ครัว
มันจะยึดน้องฟิงมาอยู่กับน้องละ
อืม เอาละนี่ อ่ะ
สูตรอิงเองกินได้อร่อยค่ะ
นี่
<laughs> จะใส่ทีเดียวเลย ขาดไม่ได้นะคะอันเนี้ยค่ะ
นี่โอ้โหซ่อนไว้ในซ่อนไว้ในกระปุกอย่างดีเลยกลัวหาย
อ๋อไม่อร่อยก็ให้ว่าไป
นี่คือ
ขาดไม่ได้นะคะน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าครับ นี่ ลูก น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลยค่ะน้ำลายแตก
น่าน่า ไม่ธรรมดาแสดงว่าตำบ่อยดูท่าทางแล้ว
ใช่ค่ะตำกินเองบ่อยมากค่ะ
น่า
แต่ว่าเป็นคนชอบรสเผ็ดหน่อย
อืม
เดี๋ยว
น้องฟิงลองไปชิมไหมลูก
ถ้าพี่ได้ชิมแล้วคือติดใจอยากกลับมาพะคะโลอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่ จะติดใจ น่าน น้องฟิงทำงี้พูดอย่างนี้ทำไงดีลูก
ต้องมาอีก
ต้องมาอีกใช่ไหม
น่าต้องเองนะฮะ น้องฟิงบอกให้มาครับคนดูไม่ต้องบอกนะผมผมให้ผมเชื่อน้องฟิง <laughs> ผมเชื่อน้องฟิงครับ
ใส่นิดเดียวพอ
ทีนี้ฟังหลานเนาะ
เออฟังหลานเชื่อหลานแล้ว
ฟังหลาน
ไม่อะพอจะเลิกแล้ว
แต่เราเดี๋ยวมันซะแต่เราเนอะ นี่ค่ะ
มันยังมีแรงอีกเราพี่ว่ามันยังมีแรงอีก
ยังมีแรง
ยังมีแรงใส่ชูรสนะ น้องฟิงตายแล้วลูกจะเราจะรอดไหมเนี่ยหนูพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาไม่ให้กินหนูนาต้าไม่มีข้าวกินนะไม่มีกับข้าวนะ นี่ นี่
ล้างมือแล้วนะคะ
จัดไปไม่ล้างก็กินได้ครับรู้อยู่
อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> คนดูรู้อยู่
<laughs> จัดไปค่ะ
อืม
อืม กลิ่นลอยหรือยังคะ
หอมมากเลยอ่ะ
อืมหอมหอมหอม
หอมแล้วใช่ไหมคะ อ้าว
อ่า
นี่นะคะ
นี่ทีเด็ดเลยครับมะละกอ
มะละกอจากหน้าบ้านหนูเลยค่ะ
น่าน
ที่กินง่ายอยู่ง่ายค่ะหาตาม
อืมธรรมชาติเลยนะน่าน
ข้างๆบ้านได้หมดเลยค่ะตามรั้วบ้าน
ตามรั้วบ้านนะ น่ามาอยู่ไหมลูก น่ามาอยู่ไหม
น่ามาอยู่ใช่ไหมคะ
เออ
อืมหวานน้ำพริก
น้องฟิงคือน้ำลายอ่ะไปลูกไปเข้ากล้องกับพี่หน่อย
เออ
นี่นี่นี่
เออ ไปชิมแทนน้าตาหน่อย
อืมหนูก็น้ำลายแตกละ
ครับอะไรอ่ะมด
มะขามป้อมดองไงของคุณตาแล้วบอก
อ่ะเอามาทำอะไรเนี่ย
ใช่
เอาไว้กินไง
เอามาดองค่ะดองกิน
เหรอปาดนึกว่าเปิดเป๊ปซี่
อ๋อชิมได้ค่ะ
ฮะ
กินมาเลยค่ะเมื่อกี้
หนูชิมหน่อยอ่ะชิมหน่อย เป็นไง ได้ไหม
ลองชิมอร่อยไหมคะ
อร่อยนะหนูมาชิม ชิมส้มตำมานะ
ใครจะชิมใครจะเป็น
ผมผมชิมผมชิม
มันเป็นยา
พี่จะชิมใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อาสาชิมเลยลูกมา แล้วพี่จะชิมส้มตำพี่ไม่ชิมมะขามป้อมดองหรอกส้มตำน่ากินกว่าลูกอ่ะถือ สองสองกันเลย
ต้องลองชิมค่ะ
มา ลูก กินเปลือกมะนาวด้วยเป็นไง ดูดีไหมส้มตำ เวลาพี่กินต้องมองหน้านางเอกด้วยนะ
โอ้ย
เออ
คนดูไม่ใช่คนดูไม่ใช่ไม่ใช่ตัว
อร่อยไหมคะลองชิม
อืม
บอกความจริง
อืมอร่อยมากนึกว่าแม่ค้าทำให้อืม อร่อยมาก ทุกคนถือว่าผ่าน
<laughs> ต้องมาแล้วนะคะแม่พะคะโลแล้ว
อย่าใส่ยาเสน่ห์ด้วยดูจากอาการแล้ว มาดูสาวทอดจักจั่นที่สวยที่สุดในนครปฐมครับ
ระวังกระเด็นนะคะ ค่อยๆปล่อยลง
นาน
ใช
อ้า
่
เขาหลับตา <laughs> เดี๋ยวเทผิดไม่ได้ อะไรลูก
ว้าวเทเลยค่ะ
เอาเอาหมดเลยลูกเออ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 นั่นแหละ
เทเลยค่ะ ได้ละ
มันคืออาหาร
อาชาอูอ๋อ
น่าน
<laughs> อูอ๋อเดียว
เออ
คุกๆเลยค่ะ
คนๆแต่มันไม่เออเอาเอาเอา
ได้ค่ะ
ตาต้าจะรอดนะตาต้าไปใช้ชีวิตอยู่กับหนูในป่าเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้องสาวร้องไห้ครับบอกว่าควันมันเยอะไง
เดี๋ยวหนูไป
ตาต้าใช้ทำกับข้าวนี้ร้องไห้ ตายแล้วลูกสาว เฮ้ยเฮ้ย ชิมลูกคนด้วยระวังชิมว่าคนด้วยดูหน้าตาลานสาวผมไปแล้วดูเหงื่อแตกพักเลย
<laughs>
เออนั่นแหละ นี่อยากมา เฮ้ยอร่อยไหม เป็นไงล่ะเรื่องสงสารใช่ไหม ไปจับมาใหม่เลย <laughs> อ่าหัวเราะได้เลยเว้ย นาน นานเริ่มอร่อยแล้วพอพอแล้ว
พอได้ชิมแล้ว
เออ
พอได้ชิมแล้วเริ่มสงสาร
เออสงสารแล้วนะ ก็ อร่อยนะอ้าวเดี๋ยวตักขึ้นได้เลยลูกสุกแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
หนูว่ามันกรอบยังไง
กรอบเอาที่ความชอบเลยค่ะ
กรอบอยู่เอามามามา พี่ไม่อยากให้นางเอกเขาชิมเลยกลัวนางเอกเขาตกใจ <laughs> เขาไม่กินแมลง
ค่ะ
คนที่แม่สอนไม่กินแมลงเยอะเนี่ยไม่รู้ว่าพี่เจอแต่คนไม่กินแมลงเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่กินแมลงแต่ว่ากินแล้วแพ้
กินแพ้นะเออ
กินละ
น่าจะเคยกินแล้วเลยทาน
หนูกินละ
เออ นะ นะน้องน้อง
แต่ว่าหอมมากค่ะ
อืมน้องอิงเขาไม่ไม่กินนะครับแต่ว่าคนอย่างเรากินนะครับเราเด็กกรุงเทพไงเราชอบไง
นี่ไง
มา อ่ะลูกเดี๋ยวโชว์หน่อย
หนวดนะสวย
อ่ะให้
ใส่นะคะ อ่า
เออนั่น
นี
โซเลสโลแกนต้องมาลูก
่
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
น่ากินน่ากลัวน่ากลัวอร่อยไหมล่ะอ่ะโอเคขอบคุณครับ
อร่อยก็โอเค
อร่อยมาก
อืม
มันนี่แบบแปลกๆนะทุกคน
อืม อืมอืม
อืม เอากินน้องเพลงกินเผ็ดไม่ได้ค่ะน้องมดตำให้ใหม่เนี่ยเอาใจหลานสาวผมหน้าดูเลย
พี่มดอันนี้จานนะคะ
เผ็ดกว่าเดิม
เผ็ดกว่าเดิม
น่า น่าดูถูกใจจักรจันทร์ดูดิหยิบกินเองเลยคราวนี้นานว่าแล้วไง
เองหยิบเอง
นั่นตกลงอร่อยไหมลูก
อร่อย
เลิกสงสารแล้วนะ นั่น นะเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศกันไปนะครับ
เริ่มตั้งแต่ไปจับไปเด็ดปีกออก ทอดเอง
นี่ทำเองทำเองทำเองทั้งระบบนะน้องฟิงทำได้ครับนะแล้วก็จะเป็นสาวดอยได้เชื่อเชนาต้าเดี๋ยวไปฝึกขี่มอเตอร์ไซค์ได้ก็จบแล้ว
เดี๋ยว อัน เจ๊แม่บอกว่า น้องพีอะไรนะน้องพีกินเผ็ดไม่ได้หนูใส่พริกเป็นกำเลย
ตอนแรกๆนาต้ามากินเผ็ดไม่ได้เหล้าก็ไม่กินที่ทุกวันนี้ทั้งเผ็ดทั้งเหล้ากินหมดเลย ไม่พลาด
มันไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวนะติดเลย
ติดเลยช่วงนี้
เราเลย
นาน
ไปทุกวัน
นานทั้งวันทุกวัน
โอ้ไปทุกวันแสดงว่าทิ้งน้องพิงอยู่คนเดียวเหรอ
อืมน้อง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 ฟิงก็ต้องทำงานครับ
เอ้ยไปทำสวน น้องพิงไปไปร้าน หนูได้นะ
นาน
ร้านอยู่หน้าบรรณวิทย์เอง
จัดไป
ยันนี่เลยของหนูถ้วยอยู่นู่นละ
น้อง
มาดูบรรยากาศการรับประทานอาหารในครัวโบราณของบ้านน้องอิงนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าน้องน่ารักมากดู
จะถ้วย
take care คนแก่ได้เป็นอย่างดีเลย กลัวคนแก่กินอะไรไม่ได้ก็ไปหามาให้กิน
ดูถ้วยเราดูดูถ้วยเรา
เออ
<laughs> ไม่เมื่อเช้าค่ะนี่
น่ะ เอากินข้าวเอาข้าวตอนเช้ามากินต่อนะ
ใช่
ปาดเมื่อเช้าทำอะไรกินเอ่ย
ไข่เจียวค่ะ
อย่างเดียวเลย
กับเอ่อเครื่องในค่ะตับ
เครื่องในนะ ครับไม่เป็นไรจะกินไข่เจียวจะกินจักจั่นจะกินส้มตำนะมีไก่ย่างด้วยนะครับที่น้องสมาอ๋อ
โอ้ยอันนี้ของ น่ากินน่ากินทั้งนั้น
อันนี้นี่คือทำอะไรทำเมี่ยงส้มตำหรือว่าทำอะไรเนี่ยเจ๊
เมี่ยงโอ้ยเมี่ยงส้มตำครั้งแรกเลย
มาเอาอีกแล้วเอ้ยครั้งแรกเลยแน่แล้วใบอะไรเนี่ยใบหอยหลานสาวพี่เนี่ย
ครั้งแรกเลย
ใบปุริ
ใบปูริง
ใบ ใบพลูหรือเปล่า
อ่ะลูกอ่ะ
ใบพลูหรือ
เอาคุณก็เอ
ใบปุริดอยของ
ใบพลู
อ
ก้อย
ใบพลูค่ะ
ใบปูริงนะ
เป็นไง ได้ไหม
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้นะ
ผัก
จริงๆมันต้องกินกับใบคาวตองหรือเปล่าคาวทองคาวตอง
นิดนึง เออ น้องน้องฟิงเคยกินไหมใบคอทองมันที่มันเหม็นๆอ่ะ <laughs> แต่ตาเหม็นคนอื่นเขากินได้
อ๋อ
เออดูเจมดเขากินนี่ก็ใส่จักรจันทร์ด้วยโอ้หนอนาน
เป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยง
ชิมชิมส้มตำ
นี่เจมดจะกินน่า จะเสิร์ฟสาวดูทำคาร์เบลเลอร์เอาตัวเองกินก่อน นาน
โอ้โห
เขาเรียกว่ายัดครับ <laughs> มันจะกินกัน
น้ำลายแตกเลยค่ะ
อะไรแตก
เดี๋ยวขอชิม
นี่แซมนี่แน่นอนจังอ่ะ ผมมั่งผมมั่ง ผมจะกินฝีมือหลานสาวผมหน่อย
ใส่ใบนะคะใส่ใบ
อ่ะทำยังไงอ่ะ
ใบนี้หรือใบนี้คะ
น้องไปอยากกินด้วยเหรอ
เอาสองใบไหม
อ๋อได้ได้ครับ
อันเนี้ยอร่อย
ลองชิมอันนี้ไหมคะ
อ๋อคือได้ครับได้ เออแล้วอิงทำพี่หน่อยนั่นแหละมือมดมันเค็ม
เนี่ย คำโตๆใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวทำหน้า นี่ส้มตำนะครับแล้วก็
จักรจั่น
จะมีจักจั่นอ๋อปกติเขากินอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่อันแรกคนแรก
ของ
คนแรก
ของพี่มดค่ะ
<laughs> อร่อยนะ
อ่าน่าน
มาชิม
ดูดูสาวบ้านนี้นะครับขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับน้องอิง
คำโตๆนะคะ นี่ค่ะ
นี่ดูสาวบ้านนี้เอาใจขนาดนี้จะไม่ให้มาได้ไงน้องน้องฟิงค์บอกเองนะครับเมื่อกี้อ่ะ
แล้ว
อืม อือ
อยาก
อร่อยละ
จะลองชิมส้มตำด้วย
จักรจันอร่อยมาก
เมี่ยงส้มตำจักจั่นอร่อยมาก อืม ฝีมือน้องอิงกับน้องฟิงค์นี่ใช้ได้เลยครับอยู่ด้วยกันได้นานๆ
จะส้มตำ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้น้องน้องน้องอิงออกทริปกับน้องฟิงค์อีกนะดีไหมทุกคนนาน
อืม นี่ค่ะ แก้เผ็ดค่ะ
อร่อยจริง
เป็นน้ำตาคอเลยอ่ะ
ไอ้
โอ้
ดูดิ
อีกแล้วชอบตั้งแต่ทีเดียวร้องไห้จะกินข้าวเลยเนี่ยเออดู
เป็นน้ำตาคอ
เดี๋ยวผมล่ำลาบรรยากาศการนั่งรับประทานอาหารกันดีกว่านะครับว่าเดี๋ยวให้น้องๆกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปต่อช็อตดีกว่าเพราะน้องอิงน่ารักนะครับก็คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปโดดน้ำปลาย
เออเชีย จะคือนะ
ไปจับอะไรใน
ตุ้ม
ไปดูน้ำปลาย
บอกเลย
ไป
ไปพูด
ไปโดดเก็บไปโดดน้ำปลายไปจับอะไรไปจับอะไรในบอกหน่อยดิ
ฮะ
ไปจับอะไรจะไปจับอะไร
น้ำไป
นั่นนั่น
อุ้ย
อ๋อเอ้ยคืออะไร
น้ำอยากเก็บหอย
น่าน เข้าทางสาวๆเลย นะก็เพราะฉะนั้นฝากฝากช่องให้คนหาน้องเองด้วยครับน้องมดสาวลุยกินแซ่บนะครับขอบคุณมากเลยน้องมดนะ
อื
นะห่วงแดงไม่สนใจใครเลยขอบคุณน้องอิงมากนะครับ
ม ขอบคุณค่ะตบมือแล้วตบมือ
มือรอเมื่อไหร่จะเจอทีขอบคุณน้องพิงมากนะครับ ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเจอกันต่อนะครับทุกคน